ที่เป็นแต่ จัดสถานที่เองเลยด้วย พ่อเอาไปหมื่นหนึ่งเลยแล้วผมย้ายเล่นในโดม ใช่
เราไม่ได้พูดถึงไปคนละตำแหน่งแต่ว่าได้แค่โอกาสที่ดีแล้ว
พี่ว่าน่าจะเพิ่มเพิ่มเหลืออีกข้อหนึ่ง เข้าไปว่าเอาลง
เนี่ยกำลังนั่งมองฉากเลยมันมีมันมันมันเหมือนมีสระอูสองตัว ตรงฝา
เออ
จริงๆแล้วตัวเล็กไม่ต้องมีก็ได้แบบ
อ๋อมันเป็นลายของไทย
ใช่เข้าใจเขาว่าไม่เหมือนแต่คือก็แปลงอันนี้เป็นสระอูมันก็ดูรู้เรื่องนะ
อ๋อ ใช่ เออ
มันก็คือรุ่งฟ้าละ
แล้วเนี่ยมันก็มาเบียดกัน
เออ มันก็ดูเข้าว่าเป็นรุ่งฟ้าละ
ใช่
แล้วก็ ปีหน้าปีหน้า
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ ฝากส่งเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
น่าจะโอเคแล้วก็ ไม่สู้อ่ะ แล้วตัวจริงๆด้วย สบาย
มือผมไปโดนฟิลเตอร์ครับมันเลยสว่างจัดเลย ขอโทษด้วยนะครับ
อร่อยปะ
อุ้ยอะไรอ่ะ
อยู่ร้านนู้นมาใช่ไหม
ขอบคุณครับ
คือร้านข้าวแกงคือร้านข้าวแกงอะไร ไม่ใช่มันมันเล็กร้านใหญ่ มีหลายถาดเลยอะ
ตรงนั้นนะครับขอบคุณพี่นิกครับ
เออ
ขอบคุณพี่สาวครับ
เดี๋ยวฝากเยอะใช่ไหม ด้วย
สวัสดีทุกคนนะครับฝากระบบส่งให้ผมด้วยนะครับ ไม่แบวเลยพี่นิกก็สุดยอดมากๆ ขอบคุณแฟน
เดี๋ยวช่วงนี้นะครับ
ๆนี่
เดี๋ยวช่วงนี้นะครับเราจะส่งศิลปินไปรำที่ประรำพิธีก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเราจะเริ่มโหมโรงนะครับ
ไม่เคยคิดเป็นได้เยี่ยงเงิน มันเพียงแค่เป็น นางเอกธรรมดา อะไร
ไม่
เหลืองแล้วก็
ไม่มี
เอ่อต้องหอม แล้วก็ น้ำทะเล
ผมมีหมดเลยนะ
ไม่มีเลยครับวันนี้ครับ
พี่ก็มีเปล่า
แล้วก็ เกลือ
ที่ข้าว เผ็ดไหมหรอทำเกลือไง
อะไร
โอ้พี่เดี๋ยวค่อยพี่
พี่ต้องแต่งเต้นมาพี่พี่คนจับเขียนเลยนะครับ
เล่นหมาอะไร เขาเล่นเรื่องอะไรเนี่ย อ้าวไม่เล่นอาญารักเหรอ
อาไหนอาไหน
เขาเล่นดำดงพวกนี้ไม่ใช่เหรอ
เออคนอะไรผม
อะไรพวกนี้อะ
สวนสวนสวน
แล้วทำไมเขาเล่นวันวันนี้ดำดงต่อ
เจ้าภาพขอเปลี่ยน
ตามเล่นดำดง
พรุ่งนี้
ใช่ค่ะ
ไม่แม่บอกเขาเปลี่ยน
เขาเปลี่ยนแล้ว
คนเนี้ย ที่ผ่านมา
แม่เล่นดำดงใช่ไหม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เล่นเรื่องอีกเรื่องหนึ่ง
พรุ่งนี้ก็เล่นดำดง
พรุ่งนี้ก็เล่นดำดง วันนี้ดำดงพรุ่งนี้ก็ดำดง
แล้วพอกระโดด
เอ้า ไม่รู้เลยมึงเนี่ย
เดี๋ยวนี้ว่าเนี่ย
โดนเล่นแต่พอโดน
เต็มที่เต็มที่ เต็มที่เต็มที่เต็มที่อยู่แล้ว เดี๋ยวโปให้ เดี๋ยวโปให้โปพิเศษด้วยวันเนี้ย ยังไม่หกโลงเลยนี่กูเที่ยงก่อน ต้องตัวตัว ต้องตัวตัวแหละ
ออกกำลังใจด้วยนะครับทุกคน ยอมน้ำตา ขอบคุณสองใบครับ คุณหนึ่งใบครับ
มันละร้อยมันละร้อย
ไม่ก็เหรอ ไม่ก็จากถั่วไปข้างหลัง
อันใหญ่อันใหญ่
ลูกตำรวจ
มันละร้อยมันละร้อยจ้า
ลงตำรวจ สารวัตรมาอีกแล้วครับ
ฮะ
ตำรวจเขาระวังให้ดีนะ
อ้วนเขาแต่งหน้าเดินอะไรเนี่ย
โอ้ไม่ได้ใคร
ไปไข่ตรงนี้นี่เดินล่างนู้นอ้าวอ้าวอ้าว
เห็นไหมพี่ไม่ซื้อมันจะจุยเลยเนี่ย เห็นไหม
เขาในกล้องแต่งหน้าพี่แล้วเนี่ยหมดขึ้นหรือเปล่าเนี่ย
เอามาเลยพี่ ไหว
เออ
พี่เห็นไหมหนูเอาตังค์ไปทำอะไร
ทำอะไร
เอาไปซื้อนมให้น้องน้องหนูร้องเอาเลยเป็นเด็กอยู่เลย พี่เอาหนูอีกไหนอะ พี่กันหนูหนูอะ
จะไปรู้บ้างไหมล่ะเออนี่อยู่นี่
กันหูกันหู
โอ้
จ้าจ้าที่อ่านมา
โยนมาทำไมอะพี่
เรายังไปกันไม่หายอะ
ฮะ เอิ่มข้าวหลามครับ
ไอ้หนูไอ้หนู ไอ้หนูมีหัวเด็กขายเปล่าหัวเด็กอ่ะ
ฮะ
หัวเด็กมีขายเปล่า
อ๋อ อยู่อยู่ที่ตลาด ฮะ ฮะ
เอาปะ
ไม่ได้คุยกับมึง
อะไรนะ อู้ตอนแรกจะว่าคุยกับหนู อู้พี่ใครอ่ะสวย
อย่าเอามือเข้าไป โอ้โห
ขาดมึงล้วงเข้าไปขาดมึงนิ้วอ่ะ
เฮ้ยไปกูจะแต่งหน้ากันเสร็จคิวไม่ได้
ซื้อไปครับคว้าละร้อยละร้อยเลย
<laughs> เออคนดูเยอะแยะไม่ขายมาขายบนโรลิเกนี่
ละละร้อยละร้อยเลย
ไม่มีใครซื้อเลย
ครับ สวัสดีครับพี่อ้อ
และไม่จ่าย
ครับ
เฮ้ย เอาออกไปก็ไม่จ่ายนะ
ไปเหรอ
ไม่จ่าย
รู้ไง
พี่นุพี่นุ
เฮ้ยไม่ใช่ที่วิ่งเล่นเฮ้ย
ได้ได้ได้
ผมมึงถือรองเท้ามาตีกู
เดี๋ยวผมลงไปพี่อ้อแป๊บนึง
มึงถือรองเท้ามาตีกูเลยเหรอ ผมมึงนักเลงเกินไปแล้วนี่มึงทิ้นกูเนี่ย มึงลงไม่ได้นะ มึงลงลิเกทิ้นกูนะ
เด็กแสบเด็กแสบ ก็สวัสดีครับ ฝากบอกตรงด้วยนะครับทุกคนวันนี้ดำดง หนึ่งแดง พี่น้องครับว่างก็ ขายของได้นะตั้งไว้ ทางบริษัทเขาบอกว่า ซี อี โอ <laughs> ขายของไหม ได้ เอาอะไรอ่ะ เป็น
ก็แป๊บนึงนะครับ
เอาอะไรอ่ะ
เด็กแซ่บ
เอาขายตำรวจเลยมึงขายตำรวจเลยเหรอ มึงขายตำรวจเลยเหรอ
ฮะ
จ้า
เอาอะไร
จ้าเอาปืนไหม จ้าปืนไหม
สบู่ก็ได้
เราเป็นคนนะคะว่าทำไมคนดูมาน้อยลงเราดูข้อจำกัด
สบู่แหละ
เอาพี่
จ้า จ้าจ้าอย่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 าไปอย่าไปว่ามันลูกลูกพี่ไทย ลูกพี่ไทยเอง เอาถึงไม่จ่ายตังค์กันไหมล่ะ
เอาฮะ
เอาถึงไม่จ่ายตังค์
เอาโทรศัพท์เครื่องนั้นมา
หลังเมนกูไปซื้อหลังเมนอะ หลังเมนกูไปซื้อ
อ๋อรู้อะไรอยู่เหรอ no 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 ศูนย์หกสอง
สองร้อย สองร้อยสามพันไหล เอาร้อยเอาหลังแรกสองร้อยเอาหลังแรก
ทุกคนเดี๋ยวทุกคนพี่นุ่นนะฮะแต่ก่อนจะไปต้องตรงให้ผมก่อนแล้วเดี๋ยวพี่นุ่นจะมาขายของเป็นโปรวันเกิดนะครับเป็นสบู่นะครับ
ของเนี่ย
เป็นสบู่นะครับ
คนไม่นวลจะมาขายของละ โน่นโน่น
ทุกคนช่วยกันนะครับ
อ้าวสวัสดีค่ะ
เพื่อจะขายของแล้วทุกคน
เดี๋ยวผมกำลังทำราคาให้อยู่นะครับ
ราคาโปรด้วยนะใช่ไหม
อืม
ราคาโปรด้วยใช่ไหม อุ้ยราคาโปรด้วยทุกคน
แต่จะเปิดหนึ่งอัน เก้าสิบเก้า ตะกร้าอื่นต้องปิดไปก่อน
ราคาโปรด้วยทุกคน
ก็ก็เลยเลยว่า
ปิดปิดตะกร้าอื่นไปก่อนจะได้ไม่งง
นู่นนตะกร้าเดียว